เอา
จับได้
หนังผูไว้แล้วกัน
ไม่ดีอยู่ที่ช่วงขา
ไม่ถ่ายรูป
ตัดเยอะๆก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรระวังมือด้วยอ่าไม่เป็นไรระวังมือด้วย
ดีดี
ปู่ปู่บ้างปู่บ้าง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทีก็สามครั้ง
สามสาม
ไม่ได้ใครให้ได้สามโอ้ย
แต่ไปเขาก็โกนแล้วอยู่นะแม่ไม่ต้องไปนะ
ได้หนังหัวไว้นะ
เป็นสะพานเลยเหรอ เอาให้เป็นสะพานเจ้าวัดเลย
เจ้าวาดเจ้าละวาด
ของหน้ากันเลย
เจ้าวาด
รับต่อรับ
เจ้าวาดให้หลายรอง
เล็ก
อ่ะมาหาปู่ตั้งอย่างนี้ปู่นั่งนี่ก็ได้
แม่แม่แม่มาแม่ไหนเพื่อนแม่ไหนเพื่อน
เราเสื้อดีๆเข้าไปหน่อย
เป็นหนุ่มหล่อ ไม่สึกเลยนะลูกนะ
อย่างเดียวกับยายจวนเลยยายจวนมาอยู่เป็นสะพานเลย
แม่ใจเหมือนกันเป๊ะ
เหมือนเป๊ะเลยใจเดียวกันเลย อ่ะเดี๋ยวพี่แป๊วพี่แป๊ว
ยาย
แล้วจะกี่วันล่ะ
มาเอามาอันนี้กันได้ไหม
ได้
ได้ไม่เสียเวลา
อ่าได้ไม่ต้องเสียเวลารอ
เริ่มพูดเลย สมบูรณ์นะบ บวชศึกไปให้ได้เป็นเจ้าคนในคน
ก
ล้องบอกยังตัดทางโลกไม่ได้
แป๊วมาสิ
เดี๋ยวรอเสื้ออยู่ให้นั่งข้างแม่ให้นั่งข้างแม่
ไม่ได้
ไอ้หน่วยแล้วปุ๊ปุ๊ก็ไม่มาเลย
ฮะ
เออ
สุดนะลุงนะ
เฮ้ยมันโกนเขาดิเดี๋ยวเขาหามึงไว้นั่นไปขู่หน้า
เอาอย่าพอมา
จิตตั้งใจให้มันนั่นนะลูกนะ
ตัดผม
มามีใครอีก
เอาก็พ่อแม่นะพ่อแม่ลูกเนี่ยมาเนี่ย
นี่เนี่ยเอาให้หน้าข้างบนเลยนะเรียกเรียกญาติผู้ใหญ่มาตัดผม
กูระเมาตามเลย
ญาติใหญ่มาสองคนงั้นไม่ใช่เลยเนี่ยญาติญาติใหญ่มาสองคนเอง
เอาญาติกำนันกำนันอะไรก็เอามาก่อน
เออข้างบนเนี่ยลูกหญิงเขาลูกต้องสูง
เอามาเลยมามา
มาเลยมาเลี้ยงเลี้ยงเลยเขาเลย
หาแม่มึง
จะเอาเบอร์
แม่มึง รักแม่มึงนะนะแม่แม่มึง
ตัดเนี่ย ระวังรอพี่แบ๊วอ่ะดิ
ยายเดี๋ยวเขายังไม่เลิกถ่าย
แต่นี่ไม่ไปคอ
มีใครเลย
ใครมาเร็วเดี๋ยวไปวัดเร็วอย่าพระรอเร็ว
แล้ว
ใครมาเร็ว
เฮ้ยโอ้กินข้าวแล้วดีใจ แต่ก็กินข้าวแล้วโอ้ย
ทีเดียวเลย
เอามาเนี่ยอ้อมมา
เร็ว
เร็วเลย เอาตัดยาง
วัดเลยไป
เดี๋ยวมือสั่น
เก่งมายังเก่ง
มาเลย
เก่ง
มาเร็ว
เก่งเอาแล้วค่ะลุงเก่งตัดแล้ว
ว่า
เล็กเนี่ย
แม่ไป
ป้าแม่บุญธรรม
มามาที
แม่จ๋ามาเร็ว ไม่ต้องไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแม่ห้านาทีต้องถึงอ่ะ
วันมาไอ้ถูกอ่ะ
สุดที่ไหนอ่ะ จบ
แม่ แม่
ไม่เป็นไร
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
มาถ่ายรูปหน่อยมันไม่กล้ามันไม่สวย
สวยแล้วพี่
หัวยังปูอยู่ อะไรก็ได้ได้ครับ
ตัดผมได้
หลายเรื่องวันนี้ หนุ่มลูกหล่อไว้นะ บวชแล้ว
จะเป็นข้าวยายกอกับป้า
นะ
ห่วงด้วย
หลานจะเป็นอะไรไปแล้ว นะ บวชนานๆเลยเป็นเจ้าคุณเลยลูก นะ
กินอะไรนะมาแล้วลูกไหน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
แอบเบลทำนิ้ว
สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะ
จับเลยจับเลยจับเลย
ได้ได้
เนี่ยนะ
ผมเลย
พูดเลย เดี๋ยวเราจะหน้าหัว
ระวังนิ้วตัวเองด้วยนะ
ตาม
ระวังนิ้วตัวเองด้วยนะ
เขายังไม่แก่ขนาดนั้น
ไหวไง ไหวไง
มันจะเป็นอะไรไปแล้วเด็กก็อยู่แล้วคุณจะเป็นอะไรมันจะลุกไป
ไม่มีเย็นเย็นอ๋อเปียกน้ำมาหนูว่ามือเป็นเหือขนาดนั้น ล้างมือขอล้างมือมา
กลัวผีอ่ะ
ยังไม่ได้แต่งตัวนะเนี่ยกูอ่ะ
อืมเรื่องแต่งก็แต่งไม่สวยไม่สวย
ไม่ต้อง
สวยพอสมควรก่อน
เขาได้
เอาสวยพอสมควรก่อนนะ
เออพอสมควร ไม่ได้ นั่งเถอะ
แม่แม่แข็งแรงบอกยืน
บวชต้องสองภาษานะลูกนะ
สองอะไรเราสาม
แค่สอง
สามดิ
เอาเอาสองมั่งเอาสาม
ให้เป็นเจ้าวาดบ้าง
ถ้าท่านเจ้าวาดสักห้าภาษาดิ
มันมันกำลังศึกษาอยู่
นี่เดี๋ยวบอกเลย บอกแล้วว่าให้เปิด YouTube
เอาไว้คน
ดูได้ทันที
ยูทูบคืออะไร
เขาได้ไหม
ยูทูบไม่รู้จัก
เอาเฮ้ยใครใครอธิบายหน่อยวะ
ยู
ไอ้เราก็คน
ทูบคืออะไรวะ
ไอ้หนูยูทูบว่าไงอธิบายเลยลูก
ยูทูบคืออะไร
เอาเอออธิบายใหญ่ลูกยูทูบยูทูบถามยูทูบว่าไงคืออะไร
ตัวอย่างโพสต์ขึ้นมาเนี่ยตัวอย่างตัวอย่างโพสต์ขึ้นมา
แล้วเสื้อ
เรื่องไปไหนแล้ว ไปเสร็จแล้วไปไปวัด
โอ้เมื่อคืนคุยเอา
ไปวัดไปวัด
ตัดแล้ว
ตัดแล้วตัดคอเหรอ
ลืมถ่ายลืมถ่ายตอนตัดผม
พอแล้ว
ใส่อะ
มันกระจายเข้าเข้า
ไกลคือแล้วแจ๋ว
โอ้ คนทำงานเมื่อคืนต้องก้าวไกล ก่อนขาวดำ
ยิ่งโชว์แก้วแล้วพวก โนด รถเราเปล่าวะ
มอไซค์มา
ไม่ใช่เอาพระเข้ามาดีกว่าแล้วเปลี่ยนภาพน้ำ
มา ที่บ้านเหรอ
เออ
ดูดิว่าเนี่ยผมมาละหนูถือไว้เลยกี่ผืน
ผืนเดียว
เดินง่ายที่ก่อนเลย ผูกผูกรถงานนี้ก็ไม่ได้พระมากูจะสบงพระผูกเอา ประมาณสี่โมงนะปุ๊บ
ครับครับเพราะว่าว่าแต่จะมาประมาณสิบโมงสิ
อ่าถ้าไงก็
อย่าทิ้งไป
วันจันทร์กลิ้งมาแล้วแหละ
บอกว่าไปนั่งสลีก่อนว่า
ผมนั่งสลีก่อนครับ
เห็นมาก็โบสถ์แล้วไป สามโมงออกนี่ก็ดีอันนี้นั่งคอยชั่วโมงนึง เป็นผู้สวด
ให้พักโกนหนวดให้อ่ะธรรมดาไม่ต้องโกนไม่เคยโกนเลยเนี่ยพักโกนหนวดให้
ไว้แบบคาราบาว หนวดสวยขาวสวยกำลังงามเลย กำลังเฟิร์ม
โอ้พี่เป็นคมมันยิ่งไว้ใหญ่กว่านี้
ไม่น่าเชื่อ
พ่อมีไหม
ขนาด
ไม่มีนี่
ขนาดนี้เลย น้องกับพี่คนละไซส์เลย
เด็กรุ่นใหม่
ได้พ่อ พ่อก็ไม่เท่าไหร่ ว่าไปทางญาติทางนู้น
รวยเก่ง
บ้านอา
ใช่ไม่ได้อยู่มันวิ่งมันเป็นมันนักมวยนะต่อยมวยนะ
เหรอ
ต่อยมวยอ้วนไม่ไม่ได้ซ้อม
โอ้โหไม่ไม่ซ้อมต่อยมวยเลยเคยก็ต่อยไปทีป่ะ
ไม่ละซ้อมมาซ้อมมวยเงี้ย
ซ้อมเฉย
ครับ
ขึ้นเวทีห้าสิบครั้ง
โน่นล่ะล่ะ
แพ้น็อกสิบเจ็ดครั้ง
นอกจากนั้น
แพ้คะแนนหมด
หมดเลยเสมอไม่มีครับ วันนี้เทพ
ไปไว้ก็ดึงเป็นนั่งอันดับตอรี่ก็แล้วกลับวันนี้
เออถ้าจะดี
อันดับตอรี่มีพระไม่กี่ เผื่อไม่ไป
นี่เหลือเหลือกี่องค์เท่านี้เหลือกี่องค์พี่ตอนนี้
อยู่อยู่ประมาณยี่สิบแล้วนะได้นี่ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม
จัดการแม่เลย จัดการแม่เลย
แล้วเราเราแนะนำมา
ไอไอติมมา ไอไอติมมา เอานี่ไงนี่ไง ถ้ามันมันมาดิเดี๋ยวไม่อ้วนกินเข้าไปเถอะ นี่ไง
เอามันมันมาเอาบอกกระเทียม
จ้า
บอกนี่ไม่ได้มันนะ
ไปไปไปจะไปกับพี่นะไปบ้านไหนอันนี้นี่แบบไม่ต้องไป นะ
อืมได้ แต่ก็บอกเรียก เขานั่นตัวกันใหญ่เลย อาจารย์เห็นอาจารย์เขาบอกไปจุดจุด
ปั้นถั่วค่ะปั้นถั่ว
ที่จะโทรศัพท์
ใช่วีตลอด ไม่ นี่เลย
เฮ้ยกล้องอ่ะ
รอรอเราเงยเงยหน้าไงเนี่ย นั่งใหม่นั่งใหม่
สวย
นั่งใหม่
ก็แดงอ่ะก็เกี่ยวไม่ต้อง กาครับสามคน กับการ เขาพูดอะไรที่น่าจะเป็น
ปู่สมฤทธิ์
สมฤทธิ์นะนี่เขาเขียวน่าอย่างนู้น
ถามว่าเราถ้าเรารู้
โลบอก
เราไม่ค่อยได้เข้าวัดที่ไม่รู้ ไม่ใช่ ของเก่า
ไม่เก่ง แต่ไม่เก่ง
ตัวบานเลย ถ่ายพระเจ้าพ่อนาคไม่เกี่ยวกันนี่เลย นะโมสามจบ
เดี๋ยวไป
พุทโธ พุทโธ อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ พ่อปู่สมิทเทวา ขมามิหัง แล้วก็ขอว่าให้ลูกมีแต่ความเจริญทำอะไรก็แล้วแต่งานบวชต้องพัฒนาด้วย
ฝนตก
ฝนตกอะไรขอให้พรได้ทุกอย่างฟังเลย แล้วก็ไปปัก ใช่ไหม เอาพวงมาลัยไปคล้องพ่อปู่
ผ้าหล่นผ้าหล่นแล้ว
ไม่มีใครตัดหนีฮะ ไม่ได้
ผ้าไม่ค่อยอยู่ผ้าหลุด
อีก
เราที่มั้ง
ถ่าย
เกียร์สามอันพอ สามอันนะเกียร์
เอาครับ
ห้าเจ็ด
ห้าห้าห้า เดี๋ยวพี่ หก กัดตัวไว้นะระวังเดิน
ถึงต่อว่าที่บอกของเจ้าเจอที่ที่ที่รอ
สุปโต อานังพุทโธ นะโมพุทธายะ
ก็รู้วิเทศของ
พ่อปู่เขาเขียวเทวา
วิเทศ
มามี
ไว้ที่ไหว นอกจากผ้าแถบ แถบไม่แน่
อืม